การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างองค์ความรู้ แนวคิด ความประพฤติ คุณธรรมของบุคคล และเป็นพื้นฐานในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร ก่อตั้งเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2515 เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 29 ตั้งอยู่ที่บ้านนาเวียง ตำบลนาคำ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี มีเนื้อที่ทั้งหมด 39 ไร่ 3 งาน 33 ตารางวา เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6
ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน 1,904 คน มีจำนวนห้องเรียน 51 ห้อง
คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 92 คน ประกอบด้วย ผู้บริหาร 5 คน ข้าราชการครู 64 คน พนักงานราชการ 10 คน และครูอัตราจ้าง 13 คน ครูต่างชาติ 2 คน ครูสอนภาษาจีนจำนวน 2 คน และลูกจ้างชั่วคราว 14 คน มีวุฒิการศึกษาดังนี้ ระดับปริญญาเอกจำนวน 2 คน ระดับปริญญาโทจำนวน 29 คน ระดับปริญญาตรีจำนวน 67 คน โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร มีคติธรรมเพื่อให้นักเรียนได้ยึดปฏิบัติดี คือ ภัทระ ปุคลา วิชชา สมาคเน สุขขังเสนติ เป็นคนดี มีความรู้ อยู่ในสังคมได้อย่างเป็นสุข มีสีประจำโรงเรียนคือ สีม่วงเหลือง มีสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน เป็นรูปวงกลม มีคติธรรมอยู่ด้านบน ชื่อโรงเรียนอยู่ด้านล่าง ภายในวงกลมประกอบด้วยรัศมี 15 แฉก
โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร มีวิสัยทัศน์เพื่อเป็นภาพความสำเร็จในอนาคต ดังนี้ ภายในปีการศึกษา 2559 โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร มุ่งมั่นพัฒนาความเป็นเลิศทางวิชาการ ตามมาตรฐานสากล ดำรงตนอยู่อย่างพอเพียง
อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เอกลักษณ์ คือ สุภาพอ่อนน้อม โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร มีบุคลากรสายการบริหารดังนี้ 1. นายบุญเหลงเจริญลอย ผู้อำนวยการโรงเรียน 2. นายอลงกตช่วงชิง รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานกิจการนักเรียน 3. นายเมืองไทยทองศรี รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคลและงบประมาณ 4. นางสาวอังคณานาสารี รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ 5. นายชัยวัฒน์แสงทอง รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีขอบข่ายงานการบริหารการจัดการศึกษา โรงเรียนมัธยมศึกษา 4 ฝ่าย ดังนี้ 1. ฝ่ายงานบริหารงานวิชาการ 2. ฝ่ายงานบริหารงานบุคคล 3. ฝ่ายงานบริหารงานทั่วไป และ 4. ฝ่ายงานบริหารแผนงานและงบประมาณ ด้านการเรียนการสอน โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร มีความโดดเด่นในการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่น ตอบสนองความต้องการ และความสนใจของผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่ง ดี และมีความสุข การจัดการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มี2หลักสูตร คือ หลักสูตรแกนกลาง พุทธศักราช 2551 และหลักสูตรห้องเรียนพิเศษ ส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มี 4 หลักสูตร คือ 1. หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ ส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ 2. แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ 3. แผนการเรียนภาษาอังกฤษ จีน และ 4. แผนการเรียนภาษาอังกฤษ ญี่ปุ่น โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร ได้รับการคัดเลือกเข้าโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนในฝัน เมื่อพุทธศักราช 2547 รุ่นที่ 1 และผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนต้นแบบ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนในฝัน เมื่อปีพุทธศักราช 2549 ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนแกนนำการใช้หลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ได้รับการคัดเลือกเข้าโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล หรือ World Class Standard School เมื่อปีพุทธศักราช 2552 ผ่านการรับรองมาตรฐานการศึกษารอบ 3 พุทธศักราช 2554 ถึงพุทธศักราช 2558 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 ผ่านการประเมินป้ายสนองพระราชดำริในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อพุทธศักราช 2556 จากการบริหารและจัดการ ความใส่ใจ ความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ และพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนของครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง มีผลสำเร็จเป็นเกียรติประวัติ และได้รับรางวัลที่สำคัญอย่างต่อเนื่องดังนี้ 1. ได้รับเกียรติคุณเชิดชูเกียรติบุคคลดีเด่น ส่งเสริมมาตรฐานการต้านยาเสพติด ปีพุทธศักราช 2552 จากพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาทินัดดามาตุ 2. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันละครสั้นภาษาอังกฤษ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 60 3. รางวัลเหรียญเงินการแข่งขันผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 และรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันขับร้องเพลงสากล ประเภทชาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 61 4. รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง และรางวัลป๊อปปูล่าโหวต โครงการประกวดเกมคอมพิวเตอร์ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี โดยความร่วมมือขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ และบริษัทพันทิพย์พลาซ่า 5. รางวัลชนะเลิศการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ในงานวันเทคโนโลยีวิศวกรรม ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ในวันที่ 8-10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2555 6. รางวัลชนะเลิศการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 และรางวัลเหรียญทองการแข่งขันขับร้องเพลงสากล ประเภทชาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับประเทศครั้งที่ 62
ในปีการศึกษา 2557 ได้รับรางวัลดังนี้ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 64 ประจำปีการศึกษา 2557 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 กลุ่มที่ 3 ได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 48 รายการ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดสกลนคร ได้รับรางวัลเหรียญทองจำนวน 22 เหรียญ เหรียญเงินจำนวน 13 เหรียญ และเหรียญทองแดงจำนวน 6 เหรียญ เป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันระดับประเทศ ในการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 และได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับ 6 รางวัลชนะเลิศการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ไซโชว์ และชนะเลิศการแข่งวาดภาพระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี รองชนะเลิศอันดับ 1 การเขียนเว็บไซต์ รางวัลชมเชยการเขียนโปรแกรม วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ณ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ชนะเลิศการแข่งขันวาดภาพ และรองชนะเลิศการแข่งขันซูโดกุ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย งานสัปดาห์หนังสือและการเรียนรู้ ณ โรงแรมสุนีทาวเวอร์อุบลราชธานี ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัล 100,000 ครูดี จากครุสภาเป็นจำนวนมาก เป็นโรงเรียนต้นแบบระบบสนับสนุนการบริหารจัดการสถานศึกษา SMSS เข้าร่วมโครงการสร้างสำนึกพลเมือง โปรเจกต์ซิติเซน
จากผลงานเป็นที่ประจักษ์แล้ว ยังส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น โดยในปีการศึกษา 2556 นักเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน ดังนี้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้ลำดับที่ 2 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้ลำดับที่ 1 ของโรงเรียนขนาดใหญ่ ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 โรงเรียนได้รับความเชื่อและศรัทธาจากผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาในโรงเรียนเป็นจำนวนมาก สถาบันแห่งนี้ยังได้รับใช้ชุมชนและองค์กรต่างๆมากมาย นับได้ว่าเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียน และส่งเสริมให้นักเรียน ผู้ปกครอง ครู และบุคลากร เกิดความรัก และความภาคภูมิใจในโรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร ทำให้เกิดความร่วมมือร่วมใจอย่างสม่ำเสมอ การบริหารงานปรากฏเป็นรูปธรรม จนเป็นที่ยอมรับของชุมชน จากการทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ ของบุคลากรในโรงเรียน จากความรัก ความผูกพัน ของชาวม่วงเหลือง โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร จึงเป็นสถาบันที่ทรงคุณค่า สง่างาม ปรากฏในใจของทุกคน และจะเป็นสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งที่มุ่งมั่น สร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ สู่ชุมชนและสังคมต่อไป
เราจะฝัน เพื่อพรุ่งนี้สวยสดใส ชุมชนทั่วแดนไทยวิวัฒนา